แก๊งคุณย่ากับชุดบิกินี่ของเผิงซู่หวา แปลโดยซินโปหย่งชุน จากสำนักพิมพ์ glow ค่ะ จู่ๆแก๊งคุณย่าของข่ายถิงก็วางแผนหนีออกจากบ้านกันเป็นหมู่คณะ บังเอิญจริงๆที่ข่ายถิงล่วงรู้แผนการครั้งนี้ เธอจึงจับพลัดจับผลูกลายเป็นเด็กหญิง10 ขวบคนเดียวที่ได้หนีมากับแก๊งคุณย่าด้วย เหล่าคุณย่าจะพากันหนีไปไหนหนีไปทำอะไรและเพราะอะไร เรื่องทั้งหมดจะถูกเล่าออกมาในหนังสือเล่มนี้ผ่านมุมมองของข่ายถิง เด็กหญิงแสนฉลาดเก่งกาจและกล้าหาญคนนี้ ตอนแรกที่เราอ่านปกหลังอดคิดไปไม่ได้ว่าแก๊งคุณย่าแก๊งนี้คงจะก๋ากั่นและเฟี้ยวเฮี้ยวไม่เบา ที่ไหนได้แก๊งคุณย่าเหล่านี้เป็นคุณย่าธรรมดาธรรมดาแบบที่เราพบเจอได้ในชีวิตประจำวัน เป็นคุณย่าที่วันๆเอาแต่ดูแลบ้านทำอาหาร เอาใจใส่ต่อความต้องการของทุกๆคน จนหลงลืมความต้องการของตัวเอง เป็นคุณย่าที่รู้ว่าทุกคนในบ้านชอบอะไร แต่แทบจะไม่มีใครในบ้านที่สนใจความชอบของคุณย่าเลย ถ้าเช่นนั้นแล้วอะไรกันที่ผลักดันให้แก๊งคุณย่าแก๊งนี้ลุกขึ้นมากล้าหาญชาญชัย ทำอะไรที่ออกนอกลู่นอกกรอบได้ขนาดนี้กันล่ะ แก๊งคุณย่ากับชุดบิกินี่ถ่ายทอดการถูกกดทับของผู้หญิงเอเชียให้เห็นเป็นภาพ เป็นวรรณกรรมที่ทวงถามถึงสิทธิสตรีอย่างละมุนละม่อม พูดเบาๆแต่หนักแน่นมั่นใจ เป็นนิยายที่สวยงามมีความหวังค่อยๆผุดพรายเพิ่มขึ้นในแต่ละบท พลังบวกเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆในแต่ละเรื่องราวที่ผู้เขียนเล่า อ่านแล้วน้ำตารื้นอิ่มเอมใจ เราทึ่งผู้เขียนมากเลยที่เล่าเรื่องได้ลึกซึ้งถ่ายทอดปัญหาที่หนักอึ้งออกมาได้นุ่มเบาขนาดนี้ เต้านมเป็นสัญลักษณ์สำคัญของผู้หญิง จนหลายครั้งมันถูกเผลอเข้าใจผิดไปว่ามันคือคุณค่าของผู้หญิง ตัวละครเด็กหญิงที่เริ่มต้นจะมีเต้านม กับตัวละครรุ่นคุณย่าคุณยายที่เต้านมสูญเสียความเต่งตึงสวยงามไปแล้ว คือเหล่าตัวละครที่จะมาบอกเล่ากับเราว่า จริงๆแล้วคุณค่าของผู้หญิงอยู่ที่สัญลักษณ์เหล่านี้จริงๆหรือ ในเรื่องนี้มีแต่ตัวละครที่น่ารัก แม้ว่าภายนอกพวกเขาจะดูเป็นปุถุชนคนธรรมดา แต่ผู้เขียนก็ทำให้เรามองเห็นหัวใจที่แท้จริงของพวกเธอได้ เป็นวรรณกรรมที่สวยงามและอบอุ่นใจ และแม้ว่าหนังสือจะบอกเล่าเรื่องราวของคนวัยคุณย่า แต่ก็นับได้ว่านี่เป็นนิยาย Coming of Age เล่มหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่ยืนยันกับเราอีกครั้งว่า คนเราเติบโตขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะมีอายุเท่าไหร่ ผู้หญิงมีคุณค่าของผู้หญิง เพียงแต่พวกเธอไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะได้มองเห็นมันนัก ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของหนังสือเล่มนี้ คือตอนที่ผู้หญิงตระหนักถึงคุณค่าในตัวเธอเอง มันเท่ มันฟิน มันอิ่มเอม เป็นหนังสือที่ดีจริงๆเลยค่ะ